สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวเขาหนีอากาศที่ร้อนไปพึ่งความเย็นได้ที่ไหน อย่างที่ข้างหลังผมนี้ก็คือท้ายเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวจำนวนมากหนีอากาศที่ร้อนอบอ้าวไปพักผ่อนเล่นน้ำคลายร้อนบริเวณคลองส่งน้ำท้ายเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีน้ำใสไหลเย็นตลอดเวลาโดยทางชลประทานเขื่อนแม่กวงอุดมธารา จะปล่อยน้ำเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ใช้เพื่อการเกษตรกรรมเป็นช่วงๆและเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในพื้นที่นำสินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มมาจำหน่ายตลอดจนบริการให้เช่าห่วงยางกับนักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่แม่น้ำปิงบริเวณสะพานช่อแลตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเนื่องจากที่นี่เป็นต้นน้ำที่ปล่อยออกมาจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนน้ำจึงมีสภาพใสสะอาดและไหลเย็นตลอดเวลาจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งที่ได้รับความนิยมจากชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวที่หนีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวมาเล่นน้ำคลายร้อนจำนวนมาก ซึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกันเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยบริหารจัดการรูปแบบวิสาหกิจชุมชนให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนำสินค้ามาขายมีรายได้มีงานทำในช่วงก่อนฤดูทำนาโดยต้องปฏิบัติตามกฎด้านรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมห้ามส่งเสียงดังทะเลาะวิวาทและขายสินค้าเอาเปรียบผู้บริโภค อากาศที่ร้อนจัดทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก ที่มีอันตรายถึงชีวิต ซึ่งมักเกิดจากการทำงานหนักในภาวะแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง โดยจะมีอาการตัวร้อนแต่ไม่มีเหงื่อออก อุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ผิวหนังแห้งความดันโลหิตลดลง หัวใจเต้นเร็วใจสั่นชีพจรเต้นเร็ว กระหายน้ำวิงเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ มึนงงหน้ามืดคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียอาจถึงขั้นชักกระตุก เกร็งและหมดสติ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนอาจทำให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะสำคัญเช่นสมองหัวใจปอดไตและกล้ามเนื้อได้ บางรายถึงขั้นพิการและเสียชีวิต ผู้ที่ต้องทำงานท่ามกลางแสงแดดและอากาศที่ร้อนจัด ควรสวมใส่เสื้อผ้าหนา ใช้ผ้าคลุมปิดบังใบหน้า สวมหมวก หรือใช้ร่มกางเพื่อป้องกัน